ครับก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆชาว YouTube สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้ก็ จะมารีวิวการที่ผมไปเปลี่ยน ยางปัดน้ำฝนนะครับ ก็คือของ Honda Jazz นะครับ อ่าผมจะมาแนะนำ ว่า ดูยังไงว่ามันควรเปลี่ยนไม่ควรเปลี่ยนนะครับ ก็คือให้เรา มันจะเป็นรอยแตก รอยแตกก็คือ เพื่อนๆจะดูเห็นเป็นรอยแตกนะครับ ของของยางรถของตัวเองนะครับ อันนี้เป็นอันเก่านะครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับ มันจะมีรอยแตก รอยแตกเล็กๆอะครับ ของใหม่กับของเก่ามันดูดูรู้อยู่ มันจะเป็นรอยแตกแบบ เดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะอธิบายให้ดู เนาะ รอยแตกที่เป็นเป็นรอยแตกแบบ เป็นรอย รอยแยกรอย ยางมันเสื่อมสภาพอ่ะมันจะดูรู้อยู่ จะเป็นรอยแตกรอยงาเล็กๆก็คือมันสมควรที่จะเปลี่ยน เนาะ ประมาณนี้ นะครับ อันนี้มันมองไม่ค่อยดูรู้ ก็คือยางมันเสื่อมสภาพนะครับมันจะดูแบบ ดูรู้เลย นี่นะครับ เห็นไหม มันจะเป็นรอย รอยแยกออกมาเลย แยกของการเสื่อมนะครับเรามาดูตัวใหม่เนาะ ตัวใหม่ก็ยังว่าแหละครับมันมันเป็นของใหม่มันก็จะไม่มี และเนื้อยางกับกับตอนที่เราจับนะมันจะต่างกันนะ ก็คือแนะนำก็คือประมาณ ปี หรือสองปีนะครับแต่ผมใช้มากับตีรถเนี่ยตีรถเนี่ยประมาณ สามปีนะครับกับรถคันนี้นะครับที่ผมเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับกับยางจากศูนย์ แต่อันนี้คือผมเปลี่ยนข้างนอกครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาท นะครับแถวบวิน ครับคลิปนี้ก็มาแนะนำ ว่ายางเสื่อมสภาพ เราจะดูยังไงนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ